ขับ Mazda CX-5 นะคะในราคารถ Mazda 2 กับ Mazda CX-5 นะคะ เครื่อง 2002 ดีเซลโฉมปี 2014 ตัว XDL ราคาสุดพิเศษ 319,000 บาท กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black พร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านล่าง ยางมิชลินแม็กขอบ 17 ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวเปิดเขาจะมี keyless มาให้ 2 ฝั่ง พร้อมกับตัว rack หลังคาด้านบนพร้อมลุยสุดๆ ลูกค้าไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรต่อแล้ว เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังนี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดถาดรองนะคะ เดิมๆจากศูนย์มาด้าเลยค่ะ ลูกค้าสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ และที่สำคัญนะคะ มีม่านบังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังนะ จุของจุคนไปกันได้เลย เพราะตัวเบาะสามารถพับลงไปได้ 60-40 ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยคันนี้บอกเลย ไปกันทั้งของทั้งคนแบบจุใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่า Mazda CX-5 คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะอันดับแรกเลยนะคะโฉมปี 2014 คันนี้เป็น push start นะคะ ภายในนะคะจะเน้นในส่วนของสีดำซะส่วนใหญ่นะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ตัวจอเดิม standard จากศูนย์นะคะแอร์นะคะ 4.4 มุมนะ แล้วก็โหมดแอร์ออโต้ด้านล่าง จุดเสียบ power outlet มีมาให้ เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าค่ะ ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะ ที่พักแขนจุดเสียบ USB นะคะ AUX Power Outlet มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น soft touch หนังนุ่มๆ สีดำตรงนี้นะ ด้านหน้าไอ้บ้างดีกว่า พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะคะ 2 ฝั่ง แล้วก็ไมล์อยู่ประมาณแสนกลางๆ แจ้งลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่าโฉมปี 2014 รถสวยใช้งานน้อยนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยคันนี้ ในส่วนของตัวเบาะบ้างดีกว่าเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็พรมกระดุมแบบรอบคันเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านบนใช้งานได้ปกติเลยนะคะ หน้าหลังแยกกันชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างค่ะปะนี่เลยในส่วนของด้านหลังนะคะ CX-5 แน่นอนว่า SUV ขนาดใหญ่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ด้านหน้าเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วด้านหลังเบาะตึงๆ เบาะหนังสีดำแบบตึงๆ มีที่พักแขนมาให้พรมกระดุมแบบรอบคันเอาไปเลยค่ะ ลูกค้าขาห้องโดยสารเรียบร้อยมาก ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าได้ขับรถ Mazda CX-5 ในราคา Mazda 2 จริง ๆ ค่ะ ลูกค้า 319,000 บาท 0863157774 นะคะ ติดต่อไอได้เลยโดยตรง หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย